สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ส.พัฒนา channel นะครับ วันนี้ก็มาสำรวจแปลงนาเช่นเคยนะครับ ก็ มาสำรวจแปลงนาหลังจากที่พายุโมลาเบนะครับ พัดถล่มไปเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับ มาชมต้นข้าวนะครับ หลังจากที่พายุผ่านไปนะครับว่า ต้นข้าวจะมีสภาพเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับผม นี่ครับ สภาพนะครับ ก็ ล้มราบเลยนะครับ นี่แหละครับ ผลพวงจากพายุนะครับ ดีหน่อยนะครับ ที่ล้มราบเป็นแนวยาวนะครับ สภาพเมื่อวานนะครับ ที่ผมมาดูนะครับ ก็จะจมน้ำเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้นข้าวก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับ เริ่มยกตัวขึ้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับ จากที่เคยยืนต้นนะครับ ตอนนี้ก็นอนราบแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็เริ่มที่จะฟื้นนะครับฟื้น ตัวขึ้นนะครับ จากที่เมื่อวานนอนราบนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับ ก็ เป็นภัยธรรมชาตินะครับ ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ถ้าต้นข้าวจมน้ำแบบนี้นะครับ ก็ให้มาสังเกตที่เมล็ดข้าวก่อนนะครับ มาสังเกตดูที่เมล็ดข้าวนะครับ ถ้าเมล็ดข้าวจับดูนะครับ ถ้าเมล็ดข้าว แข็งๆนะครับ ก็แปลว่าเราก็สามารถที่จะ ปล่อยน้ำออกจากนาได้เลยนะครับ เพราะว่าเมล็ดข้าวมีน้ำนมแล้วนะครับ จับดูนะครับ จับจากต้นนะครับ จาก โคนถึงปลายนะครับ จับดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ระบายออกนะครับ ต้นข้าวนี้เสียหายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเมล็ดข้าวก็จะจมน้ำนะครับนี่ครับจมน้ำแบบนี้นะครับ เสียหายแน่นอนนะครับ ก็ต้องรีบระบายน้ำออกนะครับ เพราะว่า ต้นข้าวก็มีน้ำนมแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เปิดระบายน้ำออกแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ นี่ครับ ผลพวงจากพายุโมลาเบนะครับนี่ครับ ก็ยังดีหน่อยนะครับที่ล้มราบเป็นแนวยาวนะครับนี่ ก็ต้นข้าวก็เริ่มฟื้นขึ้นนะครับ จากเมื่อวานนี้ล้มจมน้ำนะครับเมื่อวาน นี่ก็วันนี้ก็ดีขึ้นครับ ถ้าฝนไม่มาเพิ่มอีกนะครับผมว่าน่า จะแห้งนะครับ ประมาณวันสองวันก็น่าจะแห้งนะครับถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกนะครับ นี่ครับดูตรงนี้ครับ นอนราบเลยนะครับ อย่างตรงนี้ก็ฟื้นนะครับนี่ครับเมื่อวานนอนราบเลยนะครับตรงนี้ แต่ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สามารถยืนต้นขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้ล้มหมดนะครับ ล้มก็ล้มตั้งแต่เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับ สามารถยืนต้นขึ้นมาได้นะครับต้นข้าวนะครับ ก็ล้นคันนาเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ น้ำระบายไม่ทันนะครับก็ล้นคันนานะครับ นี่ครับ ฝนไม่ได้หนักนะครับ ไม่ได้ตกหนักมากนะครับแต่ว่าลมแรงนะครับ ก็เลยทำให้ต้นข้าวนั้นล้มนะครับ เนี่ย ไหลเต็มท่อเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตดูที่ เมล็ดข้าวนะครับ ถ้าเมล็ดข้าวจับดูแล้วมันแข็งๆนะครับก็แปลว่า เมล็ดข้าวมีน้ำนมแล้วนะครับ แบบนี้นี่สามารถปล่อยน้ำออกได้เลยนะครับ ยิ่งเจอพายุแบบนี้เข้าไปด้วยนะครับ ปล่อยไว้เนี่ยต้นข้าวเสียหายแน่นอนนะครับ เมล็ดอาจจะเน่าเลยนะครับเพราะว่า เมล็ดข้าวจมน้ำนะครับ ก็ต้องทำการระบายน้ำออก ให้เร็วที่สุดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาสำรวจแปลงนาเช่นเคยนะครับ ก็มาดูหลังจากที่พายุนะครับผ่านไปนะครับ พายุโมลาเบนะครับ ก็พัดถล่มอีสานนะครับ ก็ทำให้ ต้นข้าวนี้ล้มนะครับ โดยภาพรวมวันนี้นะครับก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะครับต้นข้าวหลังจากเมื่อวาน ล้มราบไปกับพื้นกับนาเลยนะครับ กับน้ำเลยนะครับ แต่วันนี้ก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ก็โชคยังดีหน่อยนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ